แต่งรูปแบบมืออาชีพง่ายๆ ในมือถือ Android นะครับ ด้วย app Lightroom นะครับ เชิญไปติดตามชมได้นะครับ ฟรีด้วยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ก็เข้ามาที่ Play Store ครับผม แล้วก็พิมพ์ที่ช่องค้นหาว่า Lightroom ครับ หรือว่า LR ก็ได้ครับ ตัวย่อนะครับ แล้วก็กดติดตั้งได้เลยครับ ขั้นตอนที่ 2 ต่อไปนะครับ ก็เข้ามาที่ Google นะครับผม แล้วก็พิมพ์ที่ช่องค้นหาว่าโทน Lightroom ทั้ง 40 แบบ แล้วก็กดค้นหาได้เลยนะครับ นี่ครับ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้ครับ จะมีรูป 40 โทนอะไรเงี้ย แล้วก็กดเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดเลยครับ จะมีช่องคำว่าดาวน์โหลดอยู่ครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างครับ กดดาวน์โหลดไปปั๊บ ต้องเชื่อมต่อ Gmail ด้วยนะครับ ถึงจะดาวน์โหลดได้ กดคลิกค้างไว้ครับ แล้วก็เลือก ผมจะเลือกทั้ง 40 แบบนะครับ กดที่ 3 จุดตรงขวามือครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดครับผม ผมจะดาวน์โหลดทั้ง 40 แบบเลย ขั้นตอนที่ 3 นะครับ ก็เข้ามาที่ Lightroom นะครับ กดข้ามไปครับผม กดออกไปครับ เพิ่มรูปภาพนะครับ เนี่ยครับ ทั้ง 40 แบบที่เราโหลดมาเมื่อกี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ย ผมจะเอาเข้าในโปรแกรม Lightroom นะครับ ทั้ง 40 แบบเลย ก็กดเพิ่มภาพไปครับ และนี่ภาพที่ผมจะเอามาแต่งรูปนะครับ ผมก็จะหารูปที่ว่ามันใกล้เคียงเป็นสีเดียวกัน เป็นเฉดสีเดียวกันประมาณนี้ ก็คัดลอกไปนะครับ ก็เอามากดวางที่รูปที่จะต้องแต่งนะครับ นี่ครับ ความแตกต่างกันไหมครับ มีความแตกต่างกันมากนะครับ สีสวยมากครับ แล้วผมจะเพิ่มแสงอีกนิดนึง นี่ เพิ่มแสงอีกนิดนึงครับ กดตรงสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อที่จะบันทึกภาพได้นะครับ เอามาดูรูปจริงนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ดูรูปจริงครับกับรูปก่อนแต่งแล้วเนี่ย before after ครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมาก